สวัสดีครับ อยู่กับผมเกมที่ไม่มีสาระอะไรเลย อีอี <laughs> วันนี้เราจะมา เล่นเกม เกมอะไรวะ Farmhand กันนะครับ ดัดดาดาดาดัดดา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  กำกำจุงเบยแถวนี้ไม่มีควายเลย เฮียควายตัวเบลเลอร์ เขาเล่นตัวมือให้แก่ควายนะครับ เฮ้ย มีคนบ้าแถวนี้ เฮียมันรางวัลเฮ้ยต่อต่อ ต่อเฮ้ยครับชมต่อ โอ้ยต่อต่อยโอ้ยอยู่แล้วต่อต่อย
Yes.
กี้เกิดอาการต่อ
นิดนึงนะครับ อย่าเป็นห่วง ไปดีกว่า